แอปพลิเคชันเป๋าตังมีปัญหาหรือยืนยันตัวตนไม่สำเร็จ จะโดนตัดสิทธิ์เงิน สามพัน คนละครึ่งวันนี้หรือไม่คลิปนี้ตอบชัดนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของการใช้แอปเป๋าตังหรือว่ายังยืนยันตัวตนไม่สำเร็จด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ สแกนหน้าไม่ผ่านหรือต้องรออัปเดตเป๋าตังนะครับ ซึ่งจะบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยคุณผู้ชม การใช้เงินคนละครึ่งนี้นะครับ สามารถยืนยันได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนธันวาคมเลย ดังนั้นแล้วถ้าหากวันนี้คุณเจอปัญหาแอปเป๋าตังต่างๆ แล้วไม่สามารถยืนยันตัวตนหรือใช้เงินได้ สิทธิ์ไม่โดนตัดนะครับ ตราบใดนะครับที่คุณได้รับ เอส เอ็ม เอส ว่าสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ วันที่หนึ่งกรกฎาคมผ่านโทรศัพท์มือถือแล้ว สิทธิ์ก็จะไม่หาย ยืนยันตัวตนสำเร็จหรือว่าแอปพลิเคชันเป๋าตังอัปเดตอะไรใช้ได้เมื่อไหร่ คุณก็สามารถใช้เงินได้เลย ภายใน หก เดือนนี้ ตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงธันวาคมนี้นะครับ ดังนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามหรือกังวลใจเกี่ยวกับการใช้งานคนละครึ่งนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เนาะ เดี๋ยวสตางค์จะนำคำถามที่คุณถามมาเนี่ยมาบอกคุณเหมือนในคลิปนี้ ถ้าคุณไม่อยากตกข่าวไม่อยากพลาดข่าวสาร กดติดตามช่อง SATANG MEDIA และกดกระดิ่งเพื่อรับชมข่าวสารในทุกๆวันด้วยครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ